แซ่บอยู่ สวัสดีตอนสาย มาหาตลาดตะก่อยทุกมือทุกมือแล้วเถาะเนาะพี่น้องเนาะ อัน อู้เขาเจ้ามีแกงมีเบื่อเขาเจ้าก็ กินเนื้อซึกเอื้อกลายเขาเจ้า ย่อยกินบ่ได้ก็ สวัสดีตอนสาย มาหาตลาดตะก่อยทุกมือทุกมือแล้วเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บสินัวเกินกันปานไหนมันเนาะ ลาบก้อยซอยแซ่ เผาปานนี้ล่ะ ผัดนี่ล่ะพี่น้องนี่ข้าวผัด ผัดใส่ไข่ ฟันฟางก็บ่ดีลาบก้อยก็กินบ่ได้นำเพิ่นดอก กินข้าวผัดง่ายๆ ฟันฟางก็บ่ดีลาบก้อยก็กินบ่ได้นำเพิ่นดอก กินข้าวผัดง่ายๆ แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง สวัสดีตอนสาย กินง่ายอยู่ง่าย เขาเจ้าจังสิเลี้ยงเอาเนาะผู้เฒ่าเนาะกินยาก ข้าวผัดจ้าข้าวผัด กินเนื้อซึกเอื้อกลายเขาเจ้า ย่อยกินบ่ได้ก็ อัน อู้เขาเจ้ามีแกงมีเบื่อเขาเจ้าก็ บ่มีแกงก็ผัดข้าวกินเอา แซ่บอยู่ กินเนื้อซึกเอื้อกลายเขาเจ้า ยายกินบ่ได้ก็อยู่ บ่แม่นอยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ กินส่ำนี้ก็เอา กิน จน สายแล้วล่ะพี่น้อง สามโมงแล้ว บ่มีแกงก็ผัดข้าวกินเอา แซ่บอยู่ บ่แซ่บจั่งใดล่ะมันมันหิวแล้วเนาะ แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ผัดนี่ล่ะพี่น้องนี่ข้าวผัด ผัดใส่ไข่ แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง บ่ทันมี บ่ทันได้กินข้าวอยู่ บ่มีแนวกินแนวอยากหลายก็ กินข้าว บ่มีแกงก็ผัดข้าวกินเอา แซ่บอยู่ ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้หาแกงหาเบื่อผู้เฒ่า <laughs> กินเพื่ออยู่ บ่ทันมี บ่ทันได้กินข้าวอยู่ บ่มีแนวกินแนวอยากหลายก็ กินข้าว แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ผัดนี่ล่ะพี่น้องนี่ข้าวผัด ผัดใส่ไข่ มันสามโมงแล้ว สิสามโมงแล้ว มันสามโมงแล้วบ่บุล่ะ แต่ยายก็กินจั่งซี้ล่ะ กินเพื่ออยู่จ้าบ่ได้อยู่เพื่อกิน ผัดนี่ล่ะพี่น้องนี่ข้าวผัด ผัดใส่ไข่ กินเนื้อสึกเอื้อกลายเขาเจ้า ยายกินบ่ได้ก็ บ่มีแกงก็ผัดข้าวกินเอา แซ่บอยู่ อืม สายแล้วล่ะพี่น้อง สามโมงแล้ว แต่ยายก็กินสิล่ะ กินเพื่ออยู่จ้าบ่ได้อยู่เพื่อกิน อันไรครับบ่เลี้ยงเลยเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ทำนี่นะจ้า แซ่บสินัวเกินกันปานไหนมันเนาะ ลาบก้อยซอยแซ่ เฒ่าปานนี้แล้ว แซ่บสินัวเกินกันปานไหนมันเนาะ ลาบก้อยซอยแซ่ เฒ่าปานนี้แล้ว ข้าวผัดจ้าข้าวผัด กิน แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง แต่ยายก็กินสิล่ะ กินเพื่ออยู่จ้าบ่ได้อยู่เพื่อกิน สวัสดีตอนสาย อืม สายแล้วล่ะพี่น้อง สามโมงแล้ว แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง แซ่บสินัวเกินกันปานไหนมันเนาะ ลาบก้อยซอยแซ่ เฒ่าปานนี้แล้ว กินง่ายอยู่ง่าย เขาเจ้าจังสิเลี้ยงเอาเนาะผู้เฒ่าเนาะกินยาก สวัสดีตอนสาย สวัสดีตอนสาย แต่ยายก็กินสิละ